เราตั้งใจความตั้งใจของเราก็คือเรามาเพื่อเราจะพัฒนาให้มันเก่งขึ้นไปเรื่อยๆให้คนดูเขารู้สึกว่าเขามาดูคอนเสิร์ตเราหรือมาฟังเพลงที่เราทำกัน แล้วก็เขาเห็นพัฒนาการนะครับ แล้วเขาก็ได้ enjoy มันมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ผมก็รู้สึกว่าก็ คือเราก็พูดอะไรไม่ได้นอกจากขอบคุณทั้งวงเองแล้วก็ทีมงานแล้วก็ ทั้งคนฟังนะครับแฟนเพลงเนี้ยที่ ให้ความอดทนด้วยหลายอย่างมันคือเขาเองก็หลาย ๆ คนก็เปิดใจอะนะแบบรู้สึกว่า เราก็ไม่ได้เก่งหรอกเรามองตัวเองเรารู้สึกว่าเราไม่ได้เก่งตั้งแต่แรกเนี้ยครับ แต่ว่าก็ดีใจที่หลาย ๆ คนก็รอจนเห็นความเปลี่ยนแปลงความพัฒนาการอาจจะทีละนิดทีละหน่อยก็ขอบคุณมากที่ยังมาดูกันอยู่ยังแบบค่อยๆเหมือนเติบโตไปพร้อม ๆ กันนะครับก็เราก็รู้สึกว่าก็ขอบคุณทุกคนนะครับ คือหลักๆ คือเรารู้ว่าเรามาที่เนี่ยเพื่อเรามาร้องเพลง เราก็ต้องร้องให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ แล้วก็ มา entertain คนก็ทำให้เขามีความสุขสนุกที่สุด แล้วก็แต่สำคัญที่สุดเหนือสิ่งอื่นใดคือ การที่เราอยู่บนเวทีกับ ทีมของเราทุกคนนะครับ มันเป็นสิ่งที่ ถ้าเกิดว่าเราสัมผัส ความเป็นทีมเวิร์กได้มันทุกอย่างมันจะโอเคเองอะเหมือนแบบ เราระวังหลังให้เขาเขาระวังหลังให้เรามันทุกอย่างมันล้มไปทางไหนมันก็ไม่เจ็บอะครับ มันเหมือนมันอาจจะเจ็บแต่ว่ามันสบายใจอุ่นใจอะครับ ใช่ครับใช่คือมันจะมีช่วงที่เรารับงานแสดงเยอะมากครับ มันอาจจะไม่ได้เป็นความตั้งใจมันอาจจะแบบเหมือนอย่างช่วงหลังโควิดมาจังหวะมันทุกอย่างมันมาประจวบเหมาะกัน ซึ่งเราเองก็ไม่ได้ชอบทำแบบนั้นอยู่แล้ว เราชอบเล่นทีละเรื่อง
อ่า
แบบ ค่อยๆทำทีละงาน
แต่เราเห็นหน้าเก้าทั้งปีนะ
ก็
ขนาดเล่นทีละเรื่องอ่ะ
อาจ จะใช่มันก็เป็นช่วงๆนะเพราะว่า ผมก็ไม่รู้ว่า มันอาจจะโชคดีด้วยอะไรหลายๆอย่างก็ขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาสอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเราก็อยากทำให้มันดีที่สุดก็อาจจะต้องดู balance กัน